ที่จังหวัดอำนาจเจริญไปเบิ่งเรื่องของการแก้ไขปัญหายาเสพติดในพื้นที่กันแน่นะคะ ซึ่งทางรัฐบาลเองเพิ่นก็ประกาศเป็นวาระแห่งชาติในการที่จะขจัดนะคะ แก้ไขปัญหาเรื่องของยาเสพติดล่าสุดทางอำนาจเจริญค่ะ เพิ่นมีการนำผู้ป่วยผู้เสพยาเสพติดมาเข้าสู่กระบวนการบำบัดเพื่อที่จะบ่ให้กลุ่มเหล่านี้ล่ะค่ะ ไปยุ่งเกี่ยวกับยาเสพติดอีกนะคะ รายละเอียดสิเป็นจังไดติดตามได้จากรายงานค่ะ
ประพฤติตนเป็นคนดี ประพฤติตนเป็นคนดี ไม่ยุ่งเกี่ยวกับยาเสพติดทุกชนิด ไม่ยุ่งเกี่ยวกับยาเสพติดทุกชนิด
ปัญหายาเสพติดเป็นปัญหาเร่งด่วนที่รัฐบาลให้ความสำคัญ ประกาศเป็นวาระแห่งชาติ โดยในวันที่ หนึ่ง กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ที่ผ่านมา ได้คิกออฟเปิดปฏิบัติการตัดวงจรยาเสพติดอย่างเข้มข้นและเด็ดขาดทั้งแผ่นดิน พร้อมกันทั่วประเทศ ภายใต้ ห้า มาตรการได้แก่ หนึ่ง มาตรการป้องกัน สอง มาตรการปราบปราม สาม มาตรการบำบัดรักษา สี่ มาตรการฟื้นฟูสภาพทางสังคม ห้า มาตรการประชาสัมพันธ์ และสร้างการมีส่วนร่วม หนึ่งในมาตรการที่สำคัญคือการบำบัดฟื้นฟูผู้ติดยาเสพติด จังหวัดอำนาจเจริญให้ความสำคัญกับเรื่องดังกล่าว โดยหน่วยพัฒนาการเคลื่อนที่ ห้าหนึ่ง ร่วมกับสำนักงานสาธารณสุขจังหวัดอำนาจเจริญ ปกครองจังหวัดอำนาจเจริญ และหน่วยงานภาคีเครือข่าย ได้รับผู้ป่วยจำนวน สามสิบ คน เข้ารับการฟื้นฟูสมรรถภาพผู้ติดยาเสพติด ณ สถานที่เพื่อการฟื้นฟูผู้ติดยาเสพติด หน่วยพัฒนาการเคลื่อนที่ ห้าหนึ่ง สำนักงานพัฒนาภาค ห้า หน่วยบัญชาการทหารพัฒนา ตำบลโนนหนามแท่ง อำเภอเมืองอำนาจเจริญ จังหวัดอำนาจเจริญ โดยมีระยะเวลาในการฟื้นฟูจำนวน หนึ่งร้อยยี่สิบ วัน ซึ่งเริ่มเข้ารับการฟื้นฟูตั้งแต่วันที่ สิบห้า มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เพื่อบำบัดฟื้นฟูทางด้านร่างกายและจิตใจ รวมไปถึงการฝึกอาชีพเพื่อให้สามารถกลับไปใช้ชีวิตในสังคมได้อย่างปกติและมีคุณภาพ ไม่หวนกลับมาในวงจรยาเสพติดอีกต่อไป
มาตอนแรกก็ มันก็ มันบ่ชินนะครับ มันก็อยากกลับบ้านมีท้อแท้บ้างครับ สิเปลี่ยนตัวอยู่บ่นะครับจั่งซี้นะครับ มันอยู่ไปเรื่อยเรื่อยก็เริ่มมีหมู่มาเรื่อยเรื่อยครับ จากเจ็ดแปดคนก็เป็นสิบคนเป็นยี่สิบนะครับ เป็นสามสิบ บัดนี้มันก็ เริ่ม สภาพร่างกายก็ดีขึ้นนะครับ เริ่มใช้เป็น กิจวัตรประจำวันแบบปกติเลยครับ คือจั่งเป็นเป็นบ้านของเราอีกบ้านหลังหนึ่งนะครับ ที่มาใช้ชีวิตอยู่นี่ครับ เป็นปกติแล้วครับ คือจั่งว่าบ่มีทางนอกเลยครับ ยังบ่ทันได้คิดนะครับช่วงนี้ สนุกกับหมู่กับพวกไปจั่งซี้นะครับ
ตอนนี้ก็ สมาชิกน้องๆทุกคนที่เข้ามาสามสิบคนนี่ก็เริ่มร่างกายดีเริ่มมีสติขึ้นมา การการที่ออกคำสั่ง มันก็เป็นการตรงง่ายเขาก็ตอบสนองดีนะครับอย่างนี้ อยู่ดีมากกับประมาณ สาม สามอาทิตย์แหละครับที่มาอยู่น้ำกันอยู่ในค่ายนบคหาหนึ่งนี่ เดี๋ยวนี้ก็ความสบายใจของสมาชิกก็เริ่มมีเริ่มมีการเชื่อใจครูฝึก และก็บ่บ่ต่อต้านนะครับ แต่จริงๆเขามาใหม่นี่ก็อยากต่อต้านคือบ่อยากเฮ็ดบ่อยากทำตามมีแต่อยากกลับบ้านนะครับแต่ว่าย้านว่ามาเข้าค่ายฝึกในค่ายทหารนี่มันจะรุนแรงคือจั่งคนว่าฝึกหนักจั่งซี้แต่ว่าพอได้เข้ามาสัมผัสจริงๆแล้วก็เป็นมันก็บ่ได้รุนแรงคือจั่งเขาคิดก็มีการทำพาทำกิจกรรมกลุ่มยามมื้อเช้ามาก็ตื่นเช้าออกกำลังกายเพื่อให้เหงื่อออกเพื่อมันจะขับสารพิษสารหยังออกมานะครับเดี๋ยวนี้ผมก็ว่าสมาชิกก็เริ่มเริ่มดีขึ้นตามลำดับครับ คิดว่าถ้าอยู่ครบสี่เดือนก็โอกาสที่จะเลิกได้นี่ก็มีสูงถึง เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ เลยครับ
ครับสำหรับสถานฟื้นฟูสมรรถภาพผู้ติดยาเสพติด นปคห้าหนึ่งจังหวัดอำนาจเจริญนะครับก็เป็นสถานฟื้นฟูสำหรับผู้เสพยาเสพติดที่รองรับหลังจากที่เขาเข้ารับการรักษาที่โรงพยาบาลแล้ว สิบสี่ วันนะครับหลังจากนั้นก็จะมาฟื้นฟูที่นี่ทั้งสิ้น หนึ่งร้อยยี่สิบ วันนะครับโดยกิจกรรมในภาพหลักก็จะเป็นการบำบัดรักษาในเรื่องของวิชาการด้วยอาชีพด้วยรวมถึงการให้ยารักษาอาการของเขาที่ผู้ป่วยแต่ละท่านได้ได้นำมาด้วยนะครับก็จะมีสตาฟในการป้อนยานะครับมีพยาบาลมีแพทย์ทางจิตแพทย์ด้วยนะครับเข้ามาให้ให้การบำบัดรักษาทุกอาทิตย์ทุกสัปดาห์นะครับตัวนี้ก็เป็นกิจกรรมที่น้องๆได้รับแล้วก็ฟื้นฟูทางด้านร่างกายและจิตใจภายใต้ หนึ่งร้อยยี่สิบ วันในช่วงสองสัปดาห์แรกก็จะเป็นการเตรียมความพร้อมในเรื่องของร่างกายนะครับก็ยังจะไม่ไม่ไม่สอนวิชาการมากนักประมาณประมาณสัปดาห์ที่ที่ห้าที่หกก็จะเริ่มมีอาชีพหลากหลายเข้ามาเพื่อไม่ให้น้องเกิดความเบื่อหน่ายนะครับแล้วก็มีส่วนร่วมในการทำกิจกรรมรวมถึงเขาจะอยู่ที่นี่ หนึ่งร้อยยี่สิบ วันหลังจากที่เขาจบจากการบำบัดรักษาฟื้นฟูสมรรถภาพที่นี่ หนึ่งร้อยยี่สิบ วันก็จะมีเจ้าหน้าที่ติดตามอีกหนึ่งปีครับตามเกณฑ์คุณภาพเลยนะครับเพื่อให้น้องเลิกแล้วก็ไม่กลับไปเสพซ้ำโดยเด็ดขาดครับ
ว่าสิเลิกเด็ดขาดเลยครับ เริ่มตอนนี้ก็เริ่มมอง อั่น เส้นทางที่ว่าสิก้าวไปทางหน้านะครับ แบบเริ่มคิดว่าเราสิ เราสิไปจั่งใดนะครับ เราสิอยู่จั่งใดบัดออกไปนะครับ เราสิใช้ชีวิตจั่งใดนะครับ ก็เริ่มคิดวางแผนไว้อนาคตไว้อยู่ครับ แอบคิดไว้อยู่นะครับ เพราะว่าถ้าเราจบไปแล้ว ถ้าเราไปเฮ็ดแบบเก่าซ้ำซ้ำเดิมเดิม เราก็สิได้กลับมาอยู่หม้องนี้อีกคือเก่าครับ
ปัญหายาเสพติดต้องอาศัยความร่วมมือจากทุกภาคส่วนในการร่วมมือกันแก้ปัญหา ทั้งนี้ขอความร่วมมือพี่น้องประชาชน หากมีเบาะแสการกระทำความผิดเกี่ยวกับยาเสพติด และการกระทำความผิดทุกประเภท หรือมีเหตุสร้างความเดือดร้อนรำคาญ สามารถแจ้งข้อมูลและร้องเรียนร้องทุกข์ได้ที่ศูนย์ดำรงธรรมจังหวัด ศูนย์ดำรงธรรมอำเภอ สายด่วน หนึ่งห้าหกเจ็ด ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง หรือเว็บไซต์ศูนย์ดำรงธรรม ดี เอ เอ็ม อาร์ โอ เอ็น จี ดี เอช เอ เอ็ม เอ ดอท ดี โอ พี เอ ดอท จี โอ ดอท ที เอช หรือแอปพลิเคชัน Dupa Health ทั้งระบบ Android และ iOS นอกจากนี้ในส่วนของจังหวัดอำนาจเจริญ ยังสามารถแจ้งเบาะแสผู้เกี่ยวข้องกับยาเสพติด ผ่านระบบอำนาจ จี ไอ เอส ได้อีกด้วย